อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะละนังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกายักขพันตาภัททภูริโต เวสะภุสะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ
ว่าขึ้นนะโมใสมโน นอบน้อม พร้อมทำกุเวนจาตุโลกบาล อยู่คนทอนอีสานทีพวิมานจาตุม มหาราชิกายมลาชาโน ดอกไม้หอมเกขายพร้อมพำสักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยื่นมาลายอถวย ด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกาแก่ง ขอยอดทำส่องแจ้งหูแห่งบุญดอกน้ำทาง ขอยอดทำส่องแจ้งหูแห่งบุญดอกน้ำทาง เป็นบุญพลาเดา ดาตกแต่ง แปลงเอสีบารมีกุมภัย ขอให้ยังกระหม่อม น้อมบูชา ตั้งข้าสมมาพร้ มาลาธูปเทียน เวียนบวงสรวงคบมือถือฤทธาโยยิง เวียนบวงสรวงคบมือถือฤทธาโยยิง ขอสรรพสิ่งข้าดีล้วนว่าเป็นสี อยู่สุขขีเนายังเย็น